สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ แปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นักเรียนคะวันนี้เรามาเจอกันในวิชาสังคมศึกษานะคะ เรื่องเศรษฐศาสตร์น่ารู้เกี่ยวกับการจ่ายเป็นออมได้ไม่ขัดสนนะคะ นักเรียนมาดูพี่แป้งค่ะ พี่แป้งมีเงินเพียงหนึ่งร้อยบาท พี่แป้งจะซื้อของอะไรบ้างที่มีประโยชน์ พี่แป้งจะซื้ออะไรดีตามคุณครูมาเลยค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนมารู้จักความหมายของการออมกันเถอะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าการออมคืออะไร หนึ่ง การออมคือการเก็บเงินรายได้ส่วนหนึ่งไว้เพื่อประโยชน์ในอนาคต หรือเก็บมาใช้จ่ายในยามจำเป็นนั่นเอง การออมเงินในปัจจุบัน เช่น ใส่กระปุกหรือนำไปฝากธนาคาร ซึ่งการนำเงินไปฝากธนาคารจะทำให้มีเงินส่วนหนึ่งตอบแทนให้กับผู้ฝากออม เราเรียกเงินนี้ว่าดอกเบี้ยนะคะ เรามาดูการออมอีกอย่างหนึ่งนะคะ การออมอีกอย่างหนึ่งคือการรู้จักวางแผนการใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อสินค้าต่างๆนะคะ ให้เกิดประโยชน์ที่สุดสำหรับตัวเราเอง การใช้จ่ายที่เป็นส่วนตัว เช่น ค่าของกิน ค่าของใช้ส่วนตัว ซึ่งจะมีทั้งรายการจ่ายสินค้าที่จำเป็นและสินค้าที่ฟุ่มเฟือย จึงควรใช้อย่างระมัดระวังนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าสินค้าที่จำเป็นและสินค้าที่ฟุ่มเฟือยคือยังไง สินค้าที่จำเป็นคือสิ่งของที่เราจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อ่า เสื้อผ้า ยาสีฟัน ผงซักฟอก แล้วก็อาหารนะคะ อันนี้คือสิ่งที่จำเป็นเราต้องใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ส่วนสินค้าที่ฟุ่มเฟือยนะคะ สิน สินค้าที่ฟุ่มเฟือยก็คือ เช่นของเล่นนะคะ ไม่จำเป็นนะคะ แล้วก็ อ่า พวกขนมต่างๆที่มันเยอะแยะมากมายเกินไป แม้กระทั่งเสื้อผ้านะคะ ถ้ามันเยอะเกินไปก็จะกลายเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนะคะ นักเรียน นักเรียนคะ เรามาดูการใช้จ่ายที่เป็นส่วนของสังคม เช่น การช่วยทำบุญงานศพ งานแต่งงาน ผ้าป่ากฐิน และการบริจาคสาธารณกุศลต่างๆนะคะ อันนี้เป็นการใช้จ่ายที่เป็นส่วนของสังคม เราก็ทำตามกำลังศรัทธาที่เรามีนะคะ นักเรียนคะ ส่วนงานวันนี้ให้นักเรียนบอกวิธีการออมเงินของนักเรียน ให้นักเรียนถ่ายรูปตอนที่นั่งเรียน ให้นักเรียนถ่ายรูปคู่กับคู่กับผลงานของตนเอง และแล้วก็ให้นักเรียนถ่ายรูปผลงานตนเองด้วยนะคะ นักเรียนคะ เสร็จแล้วนักเรียนถ่ายรูปส่งลงในไลน์กลุ่มห้องเรียนของเรานะคะ คุณครูปูรอตรวจงานของนักเรียนอยู่ นักเรียนคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันในวิชาภาษาไทยนะคะ สวัสดีค่ะ